Hello student, today Miss again. สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาพบกับ Teacher One อีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะเด็กๆสำหรับเมื่อครั้งที่แล้วนะคะเด็กๆ เด็กๆ ได้ทำแบบทดสอบก่อนเรียน Pre-test ใช่ไหมคะ ใน Unit three Things I Can Do ผ่าน Google Form กันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว วันนี้ค่ะเด็กๆ จะเป็นการเริ่มต้น Unit ใหม่ นั่นก็คือเนื้อหาใน Unit three Things I Can Do นั่นเอง ก่อนอื่นเลยค่ะเด็กๆ ให้เด็กๆ เตรียมหนังสือเรียน Let's Go Student Book ขึ้นมานะคะ แล้วก็ Open Your Book ค่ะ ไปที่เพจยี่สิบสองในหน้าที่ ยี่สิบสอง นั่นเอง ถ้าพร้อมแล้วนะคะ ก็ไปเรียนกันเลย
ค่ะเด็กๆ อย่างที่ Teacher One ได้บอกเด็กๆ ไปแล้วนะคะ เมื่อต้นคลิปว่าวันนี้ค่ะเราจะขึ้นเนื้อหานะคะใน unit ใหม่นั่นก็คือใน Unit three Things I Can Do นั่นเองนะคะเด็กๆ เมื่อเด็กๆ เปิดไปแล้วค่ะ เด็กๆ ก็จะเจอกับ Unit three Things I Can Do นะคะ Thing ตัวนี้เราคุ้นเคยมาแล้วนะคะจาก Unit two Unit สอง นั่นเอง Thing ในที่นี้แปลว่าสิ่งของ I can do นะคะก็คือฉันสามารถนะคะหรือว่าทำได้นั่นเอง ดังนั้นใน Unit three ค่ะ เราจะเรียนเรื่องราวเกี่ยวกับสิ่งที่ฉันเนี่ยสามารถทำได้นั่นเองนะคะเด็กๆ ก่อนที่เราจะเข้าสู่เนื้อหาบทเรียนนะคะใน Topic A Listen and Say นะคะ วันนี้ Teacher One นะคะก็มีวิดีโอนั่นเองนะคะ เกี่ยวกับเนื้อเรื่องแล้วเรื่องราวเหตุการณ์ต่างๆ ว่าจะเกิดเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นในหนังสือในเรื่องราวนั่นเอง ยังไงเดี๋ยวเด็กๆไปดูวิดีโอกันก่อนค่ะ
Where is it?
What's wrong, Andy?
I can't find my book. It isn't on my bed.
Oh, Andy.
<sighs>
Hmm. Is it in your desk?
I don't know. I can't find it. Do you see my book?
Is it under your desk?
Oh, here it is. I can see it. It's under my chair. Thanks, Mom.
You're welcome. Have a good day.
Thank you.
ค่ะเด็กๆ เด็กๆ คงจะได้ดูวิดีโอนะคะ เกี่ยวกับเรื่องราวมัมและก็แอนดี้จบกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ทีนี้เรามาดูเนื้อหาบทเรียนของเราค่ะ ใน Topic A Listen and Say นะคะ Listen ก็คือการฟัง and say ก็คือการพูด เมื่อตะกี้นี้นะคะ เราได้ดูเนื้อเรื่องนะคะ เราได้ฟังไปแล้วนะคะ เราได้ดูไปแล้วด้วย ทีนี้ถึงตาเราแล้วค่ะ ที่เราจะต้อง say ต้องมาพูดกันนั่นเองนะคะ จากเนื้อเรื่องค่ะเด็กๆ เด็กๆ ดูไปเด็กๆ จะเห็นมีอยู่สองคนนั่นก็คือมัมกับแอนดี้ใช่ไหมคะ ก่อนอื่นเลยค่ะเด็กๆ เดี๋ยวเราจะมาอ่านบทสนทนากันนะคะ ว่าเกิดเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้น เริ่มจากมัมก่อนนะคะเด็กๆ อ่ะ อ่านตาม Teacher One นะ What's wrong, Andy? I can't find my book.
อ่ะเรามาดูประโยคนี้กันนะคะจากรูปภาพแรกนะคะ Mom Mom เขาถามแอนดี้ว่าอะไร Mom ถามแอนดี้ว่า What's wrong Andy นะคะก็คือแอนดี้เกิดอะไรขึ้นมีปัญหาอะไรหรือเปล่าใช่ไหมคะแอนดี้ก็ตอบกลับว่า I can't find my book ฉันทำไมคะฉัน can can ตัวนี้นะคะเต็มๆก็คือ cannot นะคะที่แปลว่าไม่สามารถนั่นเองนะคะฉันไม่สามารถที่จะ find find ก็คือการทำไมคะค้นหาใช่ไหมคะ my book ก็คืออะไรคะหนังสือของฉันฉันไม่สามารถที่จะค้นหาหนังสือของฉันเจอใช่ไหมคะอ่ะมาดูเหตุการณ์ต่อไปค่ะเด็กๆอ่านพร้อมกัน Is it in your desk อ่า Mom พูดว่า is it in your desk ใช่ไหมคะ Mom ถามว่าอะไร Mom ถามว่าเอ๊ะอยู่ในโต๊ะของเธอหรือเปล่าใช่ไหมคะอยู่ในโต๊ะของแอนดี้หรือเปล่านะคะแอนดี้ก็ตอบกลับว่า I don't know นะคะ I don't know I don't know ก็คือฉันไม่รู้ใช่ไหมคะอ่ะมาดูเหตุการณ์ต่อไปค่ะเด็กๆ Oh here it is I can see it It's under my chair นะคะอ่ะ again อีกรอบนึงค่ะ Oh here it is I can see it It's under my chair นะคะอ่ะมาดูประโยคนี้กันค่ะแอนดี้เขาก้มไปใช่ไหมคะตามคำแนะนำของมัมนะคะแล้วก็ปรากฏว่าอะไรคะ Oh here is it ทำไมคะโอ้ฉันเจอมันแล้วใช่ไหมคะ I can see it ฉันเห็นมันแล้ว It's under my chair มันอยู่ที่ใต้อะไรคะใต้เก้าอี้ของฉันนั่นเองนะคะสุดท้ายค่ะมัมก็โบกมือลาแอนดี้นะคะแอนดี้ก็เลยพูดกลับไปว่า Thanks mom นะคะซึ่งแปลว่าขอบคุณใครคะมัมขอบคุณคุณแม่นั่นเองนะคะอ่ะจากเรื่องราวทั้งหมดค่ะเด็กๆจะเป็นการทำไมคะเกิดเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นก็คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็คือแอนดี้เขาหาของไม่เจอถูกต้องไหมคะใน unit นี้ค่ะเขาให้เด็กๆฝึกการถามปัญหานะคะโดยใช้ประโยคก็คือ What's wrong What's wrong นะคะในการถามถึงปัญหาว่ามีปัญหาอะไรหรือเปล่านะคะเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่านั่นเองนะคะเราสามารถตอบได้ว่า I can't find my book นะคะก็คือฉันไม่สามารถที่จะหาหนังสือของฉันเจอหรือเด็กๆอาจจะมีปัญหาอย่างอื่นก็ได้เช่นเด็กๆอาจจะบอกว่าอ๋อฉันหา pencil ของฉันไม่เจอก็ได้นะคะก็อาจจะเปลี่ยนตรงเนี้ยเป็น pencil ได้เช่น I can find my pencil นะคะก็ได้เช่นกันนะคะเด็กๆทีนี้เรามาดูประโยคนี้กันค่ะเมื่อตะกี้นี้ Teacher วันได้พูดไปแล้วว่าคำว่า can นะคะคำนี้แปลว่าไม่สามารถนะคะเต็มๆก็คือ can กับ not นั่นเอง cannot ก็ย่อเป็น Can นะคะที่แปลว่าไม่สามารถนั่นเองอ่ะเด็กๆ เดี๋ยวเราจะอ่านเรื่องราวนี้กัน again อีกครั้งหนึ่งนะคะเด็กๆอ่ะอ่านตาม Teacher One ไปพร้อมๆกัน one two three. What's wrong, Andy? I can't find my book. Is it in your desk? I don't know. Oh, here it is. I can see it. It's under my chair. Thanks, Mom. โอเค very good เก่งมากค่ะเด็กๆ นะ ค่ะเด็กๆ เราเรียนเนื้อหาใน Topic A นะคะ จบเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ทีนี้เราไปต่อค่ะใน Topic B ค่ะ มีชื่อว่า Listen and Sing นะคะ ก็คือการฟังและก็การร้องเพลงนั่นเอง วันนี้ค่ะเราจะมาร้องเพลงที่มีชื่อว่า What's Wrong ก่อนอื่นนั้นนะคะ เดี๋ยวเราไปฟังเพลงนี้กันก่อนค่ะ
Page twenty-three. C. Listen and sing. What's wrong?
What's wrong, Andy?
I can't find my book.
What's wrong, Andy?
I can't find my book. I can't hear the teacher. I can't reach the bookshelf. I can't find my pencil. I can't see the board.
Oh, Andy. He can't hear the teacher. He can't reach the bookshelf. He can't find his pencil. He can't see the board.
ค่ะเด็กๆเด็กๆก็ได้ฟังเพลง What's Wrong จบกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะอ่ะทีนี้เรามาดูเพลงนี้กันค่ะเด็กๆ ถ้าสมมุติเด็กๆคนไหนนะคะ ฟังไม่ทันสามารถที่จะกรอคลิปย้อนหลังไปฟังอีกรอบหนึ่งได้นะคะอ่ะทีนี้เรามาดูเนื้อเพลงกันบ้างค่ะ โดยสี่บรรทัดแรกนะคะ เป็นประโยคคำถามที่เราเพิ่งเรียนกันไปเมื่อสักครู่นี้ใช่ไหมคะ What's wrong, Andy? I can find my book. What's wrong, Andy? I can find my book ใช่ไหมคะ เป็นประโยคคำถามนั่นเองว่า Andy ใช่ไหมคะ คุณมีปัญหาอะไรหรือเปล่าใช่ไหมคะ หรือว่าเกิดอะไรขึ้น Andy ใช่ไหมคะ Andy เขาเกิดอะไรขึ้นคะ จากเนื้อเรื่องก็คือเขา I can't find my book ก็คือเขาไม่สามารถที่จะหาหนังสือของเขาเจอนั่นเองอ่ะทีนี้เราไปดูเนื้อเพลงต่อค่ะ I can hear the teacher. I can hear the teacher. Hear ตัวนี้แปลว่าได้ยินใช่ไหมคะ ฉันไม่สามารถที่จะทำไมคะ ได้ยินใคร teacher ก็คือคุณครูนั่นเอง I can read the book.
Shelf reach ตัวนี้แปลว่าการเข้าถึงใช่ไหมคะ การไปถึงการเข้าถึง ฉันไม่สามารถที่จะไปถึงหรือว่าเข้าถึงอะไรคะ bookshelf ก็คือชั้นวางหนังสือนั่นเองนะคะ ต่อมา I can find my pencil ฉันไม่สามารถที่จะหาอะไรคะ my pencil ดินสอของฉันเจอนั่นเอง และต่อมา I can see the board ฉันไม่สามารถที่จะ see ก็คือทำไมคะ เห็นนั่นเอง เห็น board ก็คือกระดานนะคะ ฉันไม่สามารถที่จะเห็นกระดานได้นะคะ แล้วก็ O and D นะคะ ต่อมา he can hear the teacher นะคะ เป็นประโยคซ้ำกับเมื่อกี้นี้เลย แต่แค่เปลี่ยนจาก I ไปเป็น he แค่นั้นเอง He can reach the bookshelf. He can find his pencil นะคะ ชา เขาผู้ชายคนนี้ทำไมคะ ไม่สามารถที่จะหา his ตัวนี้แปลว่าอะไร ของเขา pencil ก็คือดินสอของเขาเจอ He can see the board นะคะ เขาไม่สามารถที่จะเห็นกระดานนั่นเองนะคะ โอเค เด็กๆ เด็กๆ สามารถไปฝึกร้องเพลงนี้กันได้นะคะ ร้องไม่ยากเลยใช่ไหมอ่ะทีนี้เราไปดูต่อไปค่ะ ใน topic C ใน topic C ค่ะ say and act ask your friend นะคะ เขาให้เด็กๆทำอะไร ให้เด็กๆพูดแล้วก็ทำท่า action นะคะ โดยการ ask your friend เด็กๆจะต้องจับคู่เพื่อนใช่ไหม แล้วก็สนทนาถามตอบกันเนาะ เพื่อเป็นการฝึกประโยคคำถามนะคะ โดยเด็กๆอาจจะใส่ชื่อเพื่อนลงไป เช่น What's wrong ชื่อเพื่อน เช่นสมมุติเป็น Andy ก็ได้ What's wrong Andy เกิดอะไรขึ้น Andy นะคะ I can't find my หาอะไรไม่เจอ เช่น my pencils my ruler my eraser ก็ได้นะคะ Is is in your มันอยู่ที่ไหนดี มันอยู่ใต้โต๊ะ มันอยู่บนโต๊ะ มันอยู่อะไรก็ว่าไปนะคะ หรือ is is in your desk นะคะ มันอยู่ที่โต๊ะของคุณหรือเปล่า หรือมันอยู่ที่เอ่อ board กระดานหรือเปล่า มันอยู่ bag กระเป๋าหรือเปล่า อะไรอย่างเงี้ยนะคะ I don't know ฉันไม่รู้นะคะ ต่อมา Oh here is it Oh ฉันเจอมันแล้ว It is in my อยู่ในไหนคะ my bag ในกระเป๋าของฉันนั่นเอง Thanks นะคะ ขอบคุณนั่นเอง ยังไงเด็กๆสามารถไปฝึกประโยคในการสนทนาการถามโดยใช้ what's wrong กันได้นะคะ แล้วก็ประโยคการตอบในกรณีที่เราไม่สามารถหาสิ่งของเจอ นั่นก็คือ I can find ตามด้วยสิ่งที่เด็กๆหาไม่เจอนั่นเองอ่ะทีนี้ได้เวลาของเราแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะไปทำ workbook ในหน้าที่ ยี่สิบเอ็ด กัน ไปกันค่ะเด็กๆ ตอนนี้นะคะ เด็กๆ ก็คงจะ Open นะคะ workbook ของหนูไปที่เพจ ยี่สิบเอ็ด ในหน้าที่ ยี่สิบเอ็ด กันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เด็กๆ เมื่อเด็กๆ เปิดไปหน้าที่ ยี่สิบเอ็ด แล้วนะคะ เด็กๆ ก็จะเจอกับ Unit ที่ Things I Can Do นะคะ เป็นเนื้อหาเนื้อเรื่องที่เราเพิ่งเรียนกันไปเมื่อสักครู่นี้เองนะคะ เมื่อเด็กๆ เปิดไปแล้วเด็กๆ ก็จะเจอกับ Topic A Track And write นะคะ ก็คือการเขียนตามรอยแล้วก็เขียนเติมนั่นเองค่ะเด็กๆ โดยจะเป็นการทบทวนนะคะ ประโยคคำถามก็คือ What's wrong นะคะ ว่าเกิดอะไรขึ้นนะคะ เกิดปัญหาอะไรขึ้นนั่นเอง และเราก็จะต้องตอบโดยการตอบโดยใช้ I can find my ในสิ่งที่หาไม่เจอใช่ไหมคะ โดยเขามีคำมาให้เด็กๆแล้ว คือคำว่า book คำว่า key คำว่า notebook แล้วก็คำว่า blush นั่นเองนะคะ ทีนี้สิ่งที่หนูต้องทำก็คือการเอาสี่คำที่เขากำหนดมานะคะ ในหนังสือ workbook เนี่ยไปเติมให้ถูกต้องนั่นเอง เริ่มจากภาพแรกค่ะเด็กๆ ภาพแรกนะคะเด็กๆเป็นแอนดี้นะคะ What's wrong สิ่งที่แอนดี้เขามีปัญหาเขาหาอะไรไม่เจอคะ ดูจากรูปภาพที่เขานึกอยู่ เขาหา notebook ไม่เจอใช่ไหมคะ เด็กๆก็อย่าลืมตามรอยด้วยนะคะ I can't find my notebook นะคะ ฉันไม่สามารถที่จะหาสมุดโน้ตบุ๊กของฉันเจอนั่นเองอ่ะต่อมาค่ะ มาดูเคสกันบ้างนะคะ เกิดปัญหาอะไรกับเคสคะ What's wrong เคสหาอะไรไม่เจอคะ สิ่งนี้เราเรียนไปแล้ว สิ่งนี้คือ blush ใช่ไหมคะ เด็กๆก็เขียนเติมลงไป I can find my blush นั่นเอง สิ่งที่เขาหาไม่เจอก็คือ blush นั่นเอง I can find my blush นะคะ หา blush ไม่เจอนั่นเอง ต่อมาค่ะเด็กๆ ดูในข้อที่สามนะคะ ในข้อที่สาม number three ค่ะ เป็นเจนนี่บ้าง สิ่งที่เจนนี่หาไม่เจอคืออะไรคะ เจ้าสิ่งนี้ คือ books หนังสือใช่ไหมคะเด็กๆ เด็กๆก็เติมคำว่า book ลงไปนะคะ แล้วก็อย่าลืมตามรอยด้วย I can find my book นั่นเอง ทีนี้ในข้อที่สี่ค่ะเด็กๆ เขาไม่ให้ประโยคอะไรเรามาเลยนะคะ ในข้อที่สี่ Teacher One จะให้เด็กๆ ลองเขียนเองดูซิว่าสิ่งที่สกอตนะคะเขาหาไม่เจอคือเจ้าเนี่ย เราจะเขียนเป็นประโยคได้ว่าอย่างไรนะคะ ฝากเด็กๆไปเขียนในข้อที่สี่นะ เด็กๆอย่าลืมนะคะ สิ่งที่หนูต้องทำก็คือการตามรอยคำว่า notebook what's wrong แล้วก็ I can't find my นะคะ แล้วก็เติมคำว่า blush เติมคำว่า book ให้เรียบร้อย ส่วนในข้อที่สี่ค่ะ ฝากเด็กๆไปทำกันมานะ
ค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะเด็กๆ ก็ได้เรียนรู้เนื้อหานะคะใน Unit three Things I Can Do Part วันนะคะ part แรกจบกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะเด็กๆ วันนี้ค่ะเด็กๆ เด็กๆ ได้เรียนรู้ใช่ไหมคะ ประโยคคำถามในการถามถึงปัญหาว่าคุณเกิดปัญหาอะไรหรือเปล่า โดยใช้ประโยคก็คือ What's wrong ใช่ไหมคะ ในเนื้อเรื่องเนี่ยแอนดี้เขาหาของไม่เจอใช่ไหมคะ เขาก็เลยใช้ประโยคคำถามว่า I can't find my ตามด้วยชื่อของสิ่งของที่เขาหาไม่เจอนั่นเอง แล้ววันนี้ค่ะก็มี homework หนึ่งหน้า นั่นก็คือในหน้าที่ ยี่สิบเอ็ด ในหน้าที่ ยี่สิบเอ็ด นั่นเองนะคะเด็กๆ ในข้อที่ หนึ่ง สอง สาม นะคะ Teacher One ได้เฉลยไว้ให้แล้วนะคะ ในข้อที่ สี่ เด็กๆ จะต้องเขียนเติมเองนะคะ ยังไงก็พยายามทำมานะคะทำเสร็จแล้วก็ถ่ายรูปส่งในอัลบั้มไลน์กลุ่มให้เรียบร้อยนั่นเอง ยังไงเด็กๆ take care ดูแลตัวเองด้วยนะคะ เด็กๆ ยังฝากเรื่องเดิมก็คือในเรื่องของ vocabulary นะคะ ยังไงท่องให้ได้อย่างน้อยวันละ สามคำ แล้วก็ให้ผู้ปกครองเซ็นให้เรียบร้อยนะคะ เด็กๆ ยังไงเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ใน part ทู part ต่อไปนะคะสำหรับวันนี้ goodbye see you next time bye bye.